บ่าวที่สวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับประจำวันที่สองนะครับพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับพี่สมาชิกซึ่งประกาศผลตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับเนาะแรมเก้าค่ำเดือนห้านะครับเนาะนะครับอ่ะก่อนอื่นบ่าวที่ขอสวัสดีนะแม่แม่พี่พี่สมาชิก เอฟ ซี ครับประจำนะขอสวัสดีนะพี่พี่สมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องอ่าบ่าวทีพารวยกับแนวทางรัฐบาลไทยได้มาชิกก็ตามกันต่อเนาะนะครับสู้กันต่อนะครับเนาะกับแนวทางรัฐบาลไทยผมประจำเดือนห้าพฤษภาคมเลยนะสมาชิกนะครับเริ่มต้นเดือนใหม่เนาะนะครับอ่าดูนี่ว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับแนวทางผมรัฐบาลไทยงวดนี้เนาะก็มั่นใจมือคือเก่าในสมาชิกสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะนะครับอ่าเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆพี่สมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆแล้วก็ปุ๊บๆปังๆจะบอกทีเต็มที่ทุกครั้งนะเต็มที่ทุกๆแนวทางสำหรับแนวทางผมนะครับแนวทางไหนเดินดีเดินต่อแนวทางไหนเดินไม่ดีปรับแต่งแก้ไขนะไม่นิ่งนอนใจแต่อย่างใดทุกๆแนวทางแล้วก็ทุกๆช่องทางนะครับพี่สมาชิกขอบคุณแม่แม่พี่สมาชิก เอฟ ซี ขาประจำแล้วพี่สมาชิกที่มาติดตามใหม่ด้วยนะที่ยังให้กำลังใจกันมาโดยตลอดเนาะนะครับนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนะพี่สมาชิกอันนี้เป็นคำเตือนเนาะสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยด้วยสมาชิกช่วยรัฐเสริมรัฐเนาะนะครับไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดเด้อนะเป็นสูตรเป็นทางทั้งสิ้นนะสมาชิกนะครับผมเนาะนะครับอ่ะมาดูในรอบที่ผ่านมาเลยนะสมาชิกกับแนวทางผมรัฐบาลไทยในรอบที่ผ่านมาเด้อนะครับเนาะนะครับโอ้โหผมให้สองกับเก้านะสมาชิกผมให้สองกับเก้านะสำหรับรัฐบาลไทยนะนะครับสรุปผลนะครับเนาะวันที่สิบหกเนาะสรุปผลเนี่ยห้าเก้าแปดเจ็ดเก้านะสมาชิกห้าเก้าแปดเจ็ดเก้านะครับโอ้โหเลขวิ่งผมนี่ครับโป๊ะเลยนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับนะครับโค้งสุดท้ายนี่ผมฟาดที่เก้าเลยนะสมาชิกโค้งสุดท้ายผมฟาดเลขวิ่งผมฟาดที่เก้าเลยนะในตัวเด่นนี่เลยนะครับเนาะนะครับวงสีแดงคือผมฟาดในโค้งสุดท้ายนะคลิปโค้งสุดท้ายในเก้าเลยนะครับเนาะสำหรับเลขวิ่งผมนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนี่โอ้โหนะครับเนาะนะครับเก้าแปดเจ็ดเก้านี่สมาชิกเด้งเลยนะครับสำหรับในรอบที่ผ่านมานะครับสมาชิกก็มีพี่สมาชิกผู้โชคดีได้กันเยอะนะครับสำหรับในรอบที่ผ่านมาเนาะนะครับนะครับแต่ว่าในชุดเจาะผมเนี่ยเด่นเก้าเนี่ยเก้าสี่ เก้าห้านะเก้าหกไปไม่ถึงเก้าเจ็ดนะครับเนาะนะครับไปไม่ถึงเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดผมได้เก้าห้านะสมาชิกนะครับในชุดเจาะนี่เจาะไม่ถึงนะน่าเสียดายมากเลยนะครับเนาะนะครับผมให้เด่นกำลังวันไว้ด้วยนะนะครับกำลังวันวันอังคารนะสามศูนย์ห้ายังไม่ลงลงหนึ่งตัวนี่ห้าลงนะครับแต่ห้าไปอยู่หลักร้อยเลยนะกำลังวันนะนะครับเออห้าไปอยู่หลักร้อยเนาะนะครับกำลังวันนะนะครับผมก็ให้เหมือนเดิมสำหรับรัฐบาลไทยนะครับสมาชิกนะเนาะเอาสรุปก็คือนะสมาชิกมาในตัวเด่นนะนะครับแต่เด้งเลยนะครับสำหรับในรอบที่ผ่านมาสำหรับเลขวิ่งเนี่ยเรียกว่านะครับโอ้โหได้เฮเลยล่ะนะครับเนาะแต่ชุดเจาะนี่เจาะไม่เข้าเนาะนะครับอ่ะนะครับก็ถือว่าทำเต็มที่แล้วสำหรับรัฐบาลไทยในรอบที่ผ่านมาหลังจากงวดก่อนเนี่ยเข้าหกสองตรงๆนะสมาชิกนะครับ อ่ะนะครับสำหรับงวดนี้ก็ตามกันต่อนี่มาชิกสลับในทางรัฐบาลไทยผมประจำวันที่สองพฤษภานะวันที่หนึ่งวันแรงงานนะครับ หยุดเนาะงดออกผลในมาชิกอ่ะขอลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยเด้อนะครับ นะเป็นสูตรเป็นทางนะมาชิกเป็นสูตรเป็นทางแต่มั่นใจคือเก่าเด้อนะครับสำหรับแนวทางผมถ้าชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้เนาะ นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะ อ่า แนวทาง รัฐบาลไทยเนาะ อ่าวันที่ สองทับ ห้าทับหกเจ็ดนะเดือนห้าเลยเด้อสมาชิกนะครับผมอ่ะนะครับดูดิว่าเดือนนี้จะเปิดหัวสวยงามหรือเปล่าสำหรับเดือนพฤษภาคมนะสมาชิกสำหรับรัฐบาลไทยผมเนาะนะครับ เออ นะครับอ่ะมาดูตัวเด่นเลยนะครับสลับสายวิ่งสายรูเนาะเลขวิ่งผมนั่นแหละนะครับอ่ามาดูตัวเด่นนะ เด่นงวดนี้ผมให้ตัวนี้นะครับ สี่กับ เจ็ดนะฮิมาชิกสี่กับเจ็ด เจ็ดกับสี่โอเมจิกจางละ นะครับสี่กับเจ็ด เจ็ดกับสี่นะจับคู่ได้เลยนะนะครับสี่กับเจ็ดเนี่ยจับคู่ได้เลยเด้อนะครับเนาะแล้วก็มาตามคู่ด้วยจับคู่เด่นสองตัวนะนะครับ สองตัวเด่นเด่นสองตัว สอง ตัวเด่นเด้อ สองตัวเด่นเด่นสองตัวมีนะครับ สี่แปดนะ อ่า สี่เก้าเด้อนะครับ สี่ศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามนี่มาชิกอ่ะนะครับนี่นะครับ นะครับจับแค่นี้ก่อนในมาชิกนะครับเนาะ มันวันนี้ไม่จับเบิ้ลให้นะที่มาชิกเอาแค่นี้แหละในมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะมาดูตัวเน้นผมเลยนะครับมาดูในตัวเน้นผมเลยสี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่จับคู่ได้เลยนะเจ็ดแปดสี่เก้าสี่ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสามนี่มาชิกอ่ะนะครับมาไงขอให้มาในตัวเด่นเด้อยังไงขอให้มาในตัวเน้นนี่แหละเออสี่เก้าเก้าสี่นะนะรัฐบาลไทยในเก้าลงในมาชิกระวังเก้าด้วยนะนะครับ เออแล้วก็เจ็ดสามนะครับเนาะนะครับอันนี้ระวังหกนิดนึงเอาเผื่อพี่สมาชิกอ่าอยากตีลังกาเนาะนะครับเอานะครับที่ชอบแค่ไว้จดไว้นะครับสลับในชุดจับคู่เด่นสองตัวนะขอให้โชคดีกันสลับใน งวดวันที่สองพฤษภาคมนี้นะแล้วก็มาตามกันด้วยสามตัวเด่นในสมาชิกนะครับ สาม ตัวเด่นเด้อ สามตัวเด่นสามตัวมีนะครับอ่า เก้าสี่ศูนย์นะแล้วก็อ่าหนึ่งเจ็ด สองนะแล้วก็ สองเจ็ด สามนะสมาชิกเออเนี่ยเราชัดเจนเนาะนะครับตัวสื่ออาจจะจางๆแต่ก็ยัง พอดูรู้เรื่องนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับ น่านี่เลยนะสมาชิกอ่ะนะครับเดี๋ยวผมขอย้อนให้รอบหนึ่งนะสมาชิกสลับแนวทาง รัฐบาลไทยผมประจำวันที่สองพฤษภานะนะครับเดือนพฤษภาแล้วนะครับ หกเจ็ดเนาะสี่กับเจ็ด เจ็ดจับคู่ได้เลยนะตัวเด่นผมเลขวิ่งผมสี่กับเจ็ดในสมาชิกนะครับเนาะนะครับจับคู่ได้เลยแล้วก็สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามผมให้สี่เก้ากับเจ็ดสามนะระวังหกกับเก้าด้วยชุดนี้ในสมาชิกนะครับเนาะเผื่อใครสายตีลังกาเนาะนะครับอ่ะขอโชคดีในการสลับในชุดจับคู่เด่นสองตัวนะแล้วก็ตามกันด้วยสามตัวเด่นนะนะครับอ่าสามตัวเด่นมีนะครับเก้าสี่ศูนย์ หนึ่งเจ็ดสองแล้วก็สองเจ็ดสามนะครับผมเนาะนะครับที่ชอบแคปไว้จดไว้นะครับเนาะยังไงขอให้มาสองตัวสามตัวเด้อวันนี้จะได้ปั๊วๆปังๆกันอีกสลับแนวทางรัฐบาลไทยในสมาชิกนะเนาะก็ตามกันต่อนะครับ อ่ะนะครับเชิญชอบแคปไว้จดไว้ในสมาชิกนะครับหวังว่างวดนี้คงจะมานะครับเนาะเดินดีสลับแนวทางรัฐบาลไทยผมก็เต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางนะสลับแนวทางผมในสมาชิกเดี๋ยวโค้งสุดท้ายเดี๋ยวผมจะมีโค้งสุดท้ายให้อีกนะสมาชิกเผื่อกันลืมนะนะครับเดี๋ยวผมจะอาจจะมาฟาดให้ว่าตัวเน้นตัวเด่นตัวไหนนะครับสลับเลขวิ่งผมนะว่าจะเน้นตัวไหนสลับ ในงวดนี้เนาะนะครับกับแนวทางเด่นกำลังวันนะเดี๋ยวผมจะมาเขียนให้แล้วก็จะมาสรุปโค้งสุดท้ายให้ด้วยนะครับแล้วจะมาไล่กำลังวันด้วยนะครับเนาะสำหรับ โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะเดี๋ยวผมจะมาสรุปโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งในสมาชิกก็จะประมาณนี้สำหรับในทางรัฐบาลไทยผมเนาะนะครับนะครับอ่ะนะครับขอโชคดีกันในสมาชิกสำหรับที่สมาชิกคนไหนที่จะไปจับจ่ายสลับสลับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยในสมาชิกนะโอนะครับเนาะ นะครับเอาไว้เจอกับผมที่ต่อไปนะครับเนาะยังไงขอให้มาสองตัวสามตัวเด้อวันนี้ในสมาชิกได้ปั๊วๆปังๆกันนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับโชคดีกันทุกคนไว้เจอกับผมที่ต่อไปสวัสดีนะครับ